ในยุคที่ตลาดเกมมือถือแนว Gacha RPG ถูกยึดครองโดยสูตรเก่าๆ ที่ซ้ำกันเราต้องการบทกลับโฉมที่แปลกใหม่ และนี่คือจุดที่ Resonance Solstice เข้ามาเปลี่ยนเกมเปลี่ยนกฎด้วยการผสานความซับซ้อนของระบบจำลองการเดินรถไฟกลไกการค้าขายแบบเรียลไทม์และการต่อสู้เชิงกลยุทธ์ด้วยการทำให้เกิดเกมกาชาที่ไม่เหมือนใครแต่ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะมันช่วยให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนกำลังสร้างโลกของตัวเองไม่ใช่แค่กดปุ่มตามสูตรเก่าๆ แตกต่างจากเกมคู่แข่งเช่น Genshin Impact, Arknights และ Girls’ Frontline ที่เน้นการสำรวจโลกกว้างป้องกันฐาน หรือวางแผนการต่อสู้ Resonance Solstice มุ่งเน้นไปที่การบริหารเศรษฐกิจและการค้าขายทรัพยากร ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในเกมแนวนี้ทำให้ผู้เล่นต้องใช้สมองมากกว่าแค่กดปุ่มตามสูตร แกนหลักของเกมคือระบบรถไฟที่ไม่เคยมีในเกมกาชาใดมาก่อนผู้เล่นจะมี รถไฟคลัมเบอร์ เป็นฐานหลักเคลื่อนที่ที่สามารถอัปเกรดปรับแต่งและขยายได้อย่างอิสระ แต่ละตู้รถไฟมีผลต่อการเล่นโดยตรงทำให้ผู้เล่นต้องวางแผนอย่างรอบคอบ ระบบเศรษฐกิจแบบเรียลไทม์ทำให้การค้าคือหัวใจของเกมตลาดจะเปลี่ยนแปลงตามอุปสงค์และอุปทานผู้เล่นสามารถทำกำไรสูงถึง 300%ด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลตลาดซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญไม่แพ้การต่อสู้ ระบบต่อสู้แบบการ์ดเรียลไทม์นำเสนอความลึกเชิงกลยุทธ์ผู้เล่นต้องจัด deck ให้สมดุลใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และผสมการ์ดสีเดียวกันเพื่อคอมโบโบนัส Resonance ได้ซึ่งแตกต่างจากเกมอย่าง Arknights หรือ Genshin Impact ที่เน้นเพียงรูปแบบเดียว งานภาพและงานเสียงเป็นจุดเด่นที่ไม่ควรพลาดกราฟิก จิ๋วแต่น่ารัก พร้อมการขยับแบบไลท์ 2D ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเสียงระดับตำนานจากฮิโรยุคิเซวาโนและโคเทยาเมโมโตทำให้เกมนี้โดดเด่นด้านบรรยากาศและอารมณ์ การใช้เวลาเล่นยืดหยุ่นและไม่กินเวลาผู้เล่นสามารถเล่นเพียง 15-20 นาทีต่อวัน แต่สามารถขยายเวลาได้ถึง 40 นาที หากต้องการทำอีเวนต์หรือเก็บทรัพยากรเพิ่มเติม สรุป Resonance Solstice เป็นเกมกาชาที่กล้าแตกต่างผสานความซับซ้อนของการค้าขาย การจัดการรถไฟ และการต่อสู้เชิงกลยุทธ์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบความแปลกใหม่และไม่ซ้ำใครถ้าคุณเบื่อเกมกาชาที่วนอยู่กับสูตรเก่าๆ นี่คือโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่คุณคิดยังไง คุณพร้อมที่จะลองเกมที่ท้าทายความคิดของคุณหรือไม่